ออนนะคะป้าออนนะคะ นี่นะคะป้าแตนกำลังกินข้าวกับน้องๆนะคะ
กินอันนี้กับกับอันนั้นน่ะแซ่บ ส้มผัก
ยาป้ามาก
แตน
น้องจ่าเอ็มนะคะ
กินอันนั้นมันละแซ่บจ้ากินกับส้มผักนะ
นี่ค่ะ กับคุณย่าอาชินะคะ
ไม่ได้การ
ไม่ได้การบอก
ค่ะ
ทองดอง
บอก
เป็นกินไม่ได้ตัวขาวมัน
กลับมาถึงบ้านก็กินข้าวกันนะคะ
เขาว่านั้นโรคขี้หนาวนะเขากินอันนั้นหลาย ๆ
ฮะ
กระเทียม
ไอเทม
ย่างสุภาพ
อืมมันได้ไปหนาวกินข้าว
ข้าวกับหยังป้าแตนเอ้ย
มาแต่วัด
มากินข้าว
พระเจ้าเพิ่นทักคนนะ
ค่ะค่ะ
กินข้าวกับหยังเนาะกินข้าวสวัสดีจ้า
สวัสดีนะคะเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กินข้าวหลังโคก
มาแต่วัดกันกันเลยกินข้าวสักวันได้พี่น้อง
อ่าสั่งสวยงามแท้เดี๋ยวนี้เนอะ
เป็นตาแซ่บแต่เนาะ
จ้า
อันนี้มา
ก้อย
สวยแท้ๆเดี๋ยวนี้เนาะ
กินข้าวน้ำเดียวจ้า
มาเด้อค่ะก้อยลูกขัวไว้ค่ะ
นี่ค่ะคุณ FC ก็มาทักป้าแตนนะคะ
มาไม่ได้พี่น้องเลย
ป้าแตนกำลังหิวนะคะกำลังกินข้าวนะคะ กินกับลาบเนื้อค่ะ ลาบเนื้อแซ่บบ่ป้าแตน
ก้อยก้อยแล้วเพิ่นขัวแล้วก็
จ้าจ้า
ไปยางไปเพิ่น
แซ่บบ่
ดีแล้วอย่าบ่เห็น
ทักทายสวัสดี
แซ่บบ่
ป้าแตน
มากินข้าวแล้ว
พี่น้องพี่น้อง
อันนี้อยากเป็นป้า
ค่ะเด้อ
สวัสดีจ้า
แตนอยากเป็นป้าแตน
พี่น้อง
แก้มาค่ะ
มามาขึ้นรถมาเด้อค่ะกินข้าว
คนเมื่อย อย่าเป็นป่านนะเมื่อยเมื่อยเด้อ
กินข้าวค่ะ
ผู้ลามาแต่ทางบ้านนั่นมานอนผู้ละ
ไป ไปต่อ ไปต่อเมื่อกี้ว่าอย่าอย่าเป็นป้าแตนนะ
จ้า
นี่ดิ
เมื่อยเห็นแล้วค่ะ
ยังยังมีเวลากิน
เอามาเมื่อยเมื่อย
เมื่อยเมื่อยวะ
ข้าวเด้อ กำลังกินข้าว
อืม
ค่ะกำลังกินข้าวค่ะเขาวอันนี้เป็นข้าวข้าวเที่ยงเด้อค่ะ เด้อ
โอ้เขาเที่ยงเลย
ข้าวเช้าเพิ่นไปกินอยู่วัดเมื่อกี้นี่เนาะอืม
เห็นไหมป้าแตนนี่นี่นี่ลูกสาวนี่อยากเป็นป้าแตนนะ
ค่ะ
แม่นบ่จ้า
โอ้เปลี่ยนที่อย่างนี้จ้ะเห็นยังลูกเห็นไหม
มามากินข้าวหนูกินข้าว
ป้าแตนสวยไหม อ้าว
กินข้าวกันแป๊บนึงนะคะได้พี่น้องเด้อ
อยากเป็นป้าแตนเหรอข้าวเช้าเลยกินตอนเที่ยงอยากเป็นป้าแตนเหรอ
กินข้าวเวลาเดียวใช่ไหม
เห็นไหม ไปไปยายจองยายจองบ้านเพิ่นจองบ้านเพิ่นไปลูกไปเดิน
แซ่บบ่
นี่นี่ป้าแตนเห็นไหม
แซ่บอยู่ได้เห็นนั่นแต่ว่า
ไอ้ที่เบิ่งโทรศัพท์โทรประจำนะ
กินมาได้แบบ
อืม
นั่นแหละเพิ่
ไม่เป็น
อืม
นกินข้าวอยู่นะ
เพิ่นกินข้าวเที่ยงอยู่
เออ
อันข้าวเช้าอันไปกินอยู่วัดเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
อันนั้น
มันนี่ก็มาฮอดเฮือนก็กินข้าวเที่ยงค่ะ
มา โอ้ติดตามเพิ่นมานี่
บัดนี้ก็
พี่น้อง
ตั้งแต่เริ่มแรกพุ่น
ค่ะ
จ้าพี่น้องมาแต่บ้านเลย
ค่ะ
มาแต่ทางว่านอนพุ่นเหรอครับนี่ก็ได้
จ้า โอ้บ้านบ้านลุงพล
อยู่พังโคนอันนี้อยู่พังโคน
ฮันเดซัน
ทางเดียวเนาะทางเดียว
เออทางพุ่นแหละไปลูกไป
บ้านเดียวกัน
อันนี้หลานเนาะนกยูงเนาะอันนั้นเนาะ
ทางบ้านเดียว
ค่ะ
จ้า
แม่นบ่โอ้สวัสดีครับ
นกยูงหลานหลานนกยูง
เออ
อันผู้ไทยนี่ก็เอ้ยเอ้ยลุงพลเด้อค่ะ
ว่าจะไปหาน้องไอ้
เด้อ
ว่าจะไปหาน้องไอ้
แม่นบ่
ค่ะ
ไปบ่ฮอด
ป้าอ่อนบ่
ป้าออนป้าออนค่ะหวัดดีค่ะ
ป้าอ่อนบ่
ค่ะหวัดดีค่ะ
คือบ่เห็นคือได้รูปเถอะ
ด้วย
ป้าออนกำลังสิ
ค่ะ หกชั่วโมงหอดมาแล้ว
สวยกว่าเนาะ
<laughs> กำลังสิถ่ายป้าแตนกินข้าวนี่ค่ะนี่เนี่ย
เลย แก้ข่าว
อ๋อครับครับ
ไปแล้วว่าคราวหน้าถ้ามาภาคอีสานนี่โทรบอกล่วงหน้านะ
เห็นแล้วบ่ลูก มามาเข้าห้องน้ำ
อ่า
ขึ้นมันก็ไลฟ์สดอยู่ข้างล่างเขาบอกว่าลุงเสียไปหา
เอาฟังเด้อค่ะเด้อนี่นะคุยกันหยังเด้อป้าแตนคุยกันหยังนี่ป้าออนนี่นะกำลังถ่ายอยู่เด้อนี่
อย่าลุงอย่าลุงบอกอนุมัติ ฮะ คุยหาลูกไส้กก
บ่อ๋อ มึลูกชายกกเจ้าแล้วเมื่อกี้นี่เด้สันนะนี่เด้อีหยังนี่ตั้งอยู่ข้างๆนี่เด้นี่เด้มาวางเมื่อกี้นี่แปลกนี่เด้
อะไร เงาเบิดบ่
ใส่หลาก็เล่นทราย
นี่เด้ ป้าออนบอกว่าอันกินแล้วก็มาใส่ขยะได้ลูกว่าซั่นว่าเดี๋ยวมดขึ้นว่าซั่นนี่เด้
โยนทรายก็เล่น
ฮะ
เล่นอยู่กองทรายพุ่นใส่หลา
แต่ว่าน้ำมูลมื้อเช้ามื้อน้ำมูลมื้อเช้านี่ไปกินข้าวปุ้นอยู่วัดไปวัดไป
เห็นใช่ไหม บ่ได้ติดโทรศัพท์เด้อ
ก็ดีแล้วล่ะก็ดีแบบนึงบ่ต้องเ
ได้น้ำมูลมื้อเช้า ไปวัด
แม่
สียแสง
ไปวัดไปกินข้าวอยู่วัด
เขาคามผมมาเลยมือเลยใช่ไหม
กินข้าวปุ้น ลูกน้องเพื่อนกับน้องปาล์ม
นี่แหละได้คลิปแล้วเนี่ย
น้องพลอย
เห็นเห็นบอกว่าไหนว่าบอกว่าเป็นไรบ้าง
ฮัลโหลขอขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ
ตื้นตันใจอะ หัวใจ
สวัสดีค่ะ
หัวใจกันของเขาหัว.